จานนี้ของกบจะเป็นบะหมี่หมูแดงนะคะ กบทำหมูแดงเอง วิธีการทำหมูแดง ถ้าสมมติวันนี้เราจะทำบะหมี่นะ เราต้องทำล่วงหน้าหนึ่งวัน คือเราจะหมักหมูล่วงหน้า เริ่มต้นกบจะโขลกรากผักชี กระเทียมพริกไทยนะคะ เข้าด้วยการทำสามเกลอ เนาะ ในส่วนของน้ำหมักกบก็จะมี ซอสหอยนางรม นะคะ ซีอิ๊วขาว ผงพะโล้ นะ น้ำตาลทรายและก็น้ำผึ้ง นะคะ แล้วก็สีส้ม ใช้สีส้มนะ ไม่ใช้สีแดง นะ พอเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเราก็จะคนน้ำหมักเข้าด้วยกันจนน้ำตาลละลาย แล้วใช้หมูสันในเนี่ยนะคะ ใส่ลงไป นะ ใส่ลงไปแช่เย็น นะ พอสักหกชั่วโมงกลับข้าง นะคะ แล้วก็แช่ต่อข้ามคืนนะ มันก็จะเข้าเนื้อ แล้วก็จะเป็นสีแดงสวยแบบนี้ ถ้าใช้สีแดงมันจะเข้มเกินไปนะคะ ถ้าอยากให้ได้สีแดงสวยจริงๆต้องใช้สีส้ม นะ วันรุ่งขึ้นปุ๊บ เราก็จัดการย่างเจ้าหมูกบใช้เตาอบนะคะ เอาเข้าเตาอบไปเลย อบได้สามสิบนาที พลิก นะคะ แล้วก็อบต่อ สามสิบนาที ทั้งหมดกบใช้เวลาทั้งหมดสำหรับเตาบ้านกบ หนึ่งชั่วโมง สิบห้านาที นะ แล้วเราก็ลวกเส้นบะหมี่ ลวกผักกวางตุ้งในส่วนของน้ำซอสหมูแดง เราเอาไปทำข้าวหมูแดงได้นะ คือน้ำที่หมักเนี่ย เราเติมน้ำไปครึ่งถ้วยนะคะ ซีอิ๊วขาว สองช้อนโต๊ะ ชิมรส แล้วก็ใส่งาขาวลงไป คนๆให้งากลิ่นหอมของงาออกมา เสร็จแล้วเราก็ผสม นะคะ แป้งมันละลายน้ำใส่ไปให้มันข้นๆนิดนึงใส่ลงไป เนาะ เส้นตัวนี้ นะกบใช้เส้นแบน มันจะมีลักษณะพิเศษคือ เมื่อเราใช้เส้นแบนเนี่ย มันจะอุ้มพวกรสชาติของซอสของเกรวี่ได้ดีกว่า นะคะ แต่มันจะทำยากกว่านิดนึง ขั้นตอนการทำตั้งน้ำต้มเดือดๆ ใส่น้ำส้มสายชูลงไป สองช้อนโต๊ะ น้ำมันลงไป สองช้อนโต๊ะ ใช้คำว่า สองช้อนโต๊ะเลยนะ พอเดือดเสร็จนะ ระหว่างที่เราน้ำเดือดเราก็เขย่าเส้น เอาแป้งออกให้ได้เยอะที่สุดแป้งที่เคลือบเส้น เพราะว่าแป้งเนี่ยจะทำให้รสของบะหมี่เนี่ย ลดลงแล้วก็เฟื่อน นะคะ เรียบร้อยปึ๊บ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  น้ำเดือดปุ๊บใส่ลงไป คน คนยี ใช้คำว่ายี ยี ยีเสร็จ พอเส้นเริ่มลอยปุ๊บ เอาเส้นนะคะ ลงไปในเทใส่กระชอน แล้วเอา เส้นที่อุ่นๆเนี่ยลงไปในน้ำเย็น เทน้ำทิ้ง แล้วในน้ำอีกน้ำหนึ่ง เทน้ำทิ้งนะคะ จะได้เส้น ที่ไม่มีแป้งนะคะ จากเส้นนั้นเราก็ใส่น้ำมันกระเทียมเจียวลงไป ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปด้วย จะทำให้เส้นของเรามีรสชาติ คลุกเคล้าเข้าให้กัน และเส้นจะไม่ติด จะเป็นเส้นสวยอย่างนี้เลย นะคะ เวลาทานก็จะทานบะหมี่หมูแดง แล้วก็มีน้ำซอสราดนิดนึง อร่อยนะ ลองทำดู